หลักการพอเพียงหรือการดำรงนั้น ในหลักพระพุทธศาสนานั้นให้มนุษย์นะรู้จัก ความพอเพียงคนเป็นมนุษย์ต้องมีความขยันพอขยันนั้นจะเกิดความมีเงินมีทองมาก การคบมิตรที่ดี มิตรที่แนะนำประโยชน์ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ไม่ชักชวนไปทางชิบหาย ไม่ชักชวนไปทางเล่นการพนันกินเหล้า มีความพอเพียง คือเลี้ยงชีวิตด้วยชอบ ไม่ฟุ้งเฟ้อ แล้วก็ไม่ทะเยอทะยาน อยู่ด้วยความพอเพียงนั่นเอง
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศจากความร่มรื่นของวัดที่อยู่ตามป่าเขา มาสัมผัสกับความเย็นสบายของลมทะเล ไปชมกับวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และชมความสวยงามของโบสถ์ไม้สักทองเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีเลยนะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับชายหาดด้วย และยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน ทั้งในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันเข้ามากราบไหว้ขอพร และศาสนสถานที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้มีชื่อว่าวัดไทรย้อย วัดไทรย้อยเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบางไทรย้อย ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากเทศบาลเมืองชะอำไปทางทิศใต้ประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ มีพื้นที่กว้างขวางและติดทะเล ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เดิมใช้ชื่อว่าวัดบางควายต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดไทรย้อย มีจุดเด่นที่มีพื้นที่ริมชายหาด มีต้นไทรขนาดใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมบริเวณกว้าง และมีรากไทรย้อยลงมามากมาย นับเป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของวัดไทรย้อยแห่งนี้ ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นพระอุโบสถนะครับของวัดไทรย้อยครับ ซึ่งบอกว่าอายุกว่าร้อยปีเลยนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เราจะเห็นลักษณะของโบสถ์ที่เป็นแบบเก่านะครับ เป็นไม้เก่าแต่ว่ายังคงทนสภาพถาวรอยู่ และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปลอดโบสถ์นี้เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วย แต่ก่อนอื่นไปไหว้พระด้านบนกันก่อนฮะ ส่วนแรกที่ผมขอนำชมจะเป็นพระอุโบสถไม้สักเก่า ตั้งอยู่ริมชายหาดครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก แต่เดิมในช่วงการก่อสร้างนั้นมีการนำเศษไม้จากการก่อสร้างพระราชนิเวศมฤคทายวัน มาจัดสร้างเป็นโบสถ์ไม้สักทองหลังดังกล่าว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เคยเสด็จขึ้นมานมัสการพระประธานภายในพระอุโบสถ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งหลังจากนั้นพระครูอากรวัชรธรรม เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้ร่วมกับชาวบ้าน ช่วยกันบูรณะโบสถ์ไม้สักทอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระหว่างการบูรณะได้มีการเจาะทางเดินลอดใต้โบสถ์ ซึ่งมีการร่ำลือกันว่าหากใครได้ลอดครบเก้ารอบ จะหายจากอาการปวดหลังปวดเอว หายจากโรคภัยต่างๆ รวมทั้งขอสิ่งใดจะได้สมปรารถนา ชื่อเสียงอันร่ำลือดังกล่าว ทำให้มีชาวบ้านจากชุมชนบางไทรย้อยและชาวบ้านใกล้เคียง รวมถึงคนที่มาจากจังหวัดต่างๆที่ทราบข่าว พากันมาลอดโบสถ์แห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับและโบสถ์แห่งนี้นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับยกพื้นขึ้นมานะครับเพื่อให้ สาธุชนญาติโยมเนี่ยมีกิจกรรมนะคือลอดเข้าไปด้านล่างโบสถ์นะครับก็มีความเชื่อว่าอาจจะเจ็บป่วยปวดเมื่อยตรงไหนก็จะหายนะครับซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ของโบสถ์วัดไทรย้อยแห่งนี้ซึ่งก็ด้านนู้น ติดอยู่กับทะเลเลยครับแต่ว่าเราจะไปลอดด้านในกันก่อนนะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับไปครับ ครับก็ต้องก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปนะครับ ระวังศีรษะของท่านด้วยนะครับ ครับขึ้นมาแล้วนะฮะก็ หลายคนมาก็อาจจะสักสามรอบก็ได้ครับ วนไปนะฮะเพื่อ ขอพรอะไรก็แล้วแต่ก็จะ ประสบความสำเร็จนะฮะก็จะเป็นไฮไลท์ของ โบสถ์แห่งนี้นะฮะเข้ามาก็สบายใจดีครับ เวลามาโบสถ์มาอะไรก็ทำจิตใจให้สบายนะครับแล้วก็ นึกถึงแต่สิ่งดีๆฮะแล้วก็จะได้บุญกลับไปนะครับเพราะว่าบุญก็คือความสบายใจนั่นเองครับ อ่าอันนี้เป็นรอบที่สองนะฮะ ด้านไหนก็จะ มืดนิดหนึ่งนะ จะเห็นว่าเมื่อเราลอดโบสถ์เนี่ยด้านบนของศีรษะของเราจะเป็น พระประธานนะฮะ โบสถ์แห่งนี้ก็อยู่ใกล้กับชุมชน นะมีโรงเรียนของ โรงเรียนวัดไทรย้อยเนี่ยอยู่ด้านหลังนะรอบๆก็จะเป็น ทะเลแล้วก็มีชาวประมงอยู่ บริเวณโดยรอบด้วยนะฮะก็เรียกว่ามาเนี่ยหลายคน มาเที่ยวด้วยนะฮะแล้วก็มาดูชาวประมงมาดูทะเล สวยงามเป็นอันซีนอีกที่หนึ่งครับ เราเชิญทีมงานมาแล้วนะครับก็จะมีน้องพัดนะฮะ
ก่อนที่เราจะลงไปลอดเขาบอกว่าให้เราไปตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะท่องนะโมสามจบที่หน้าพระพุทธรูปด้านในนะคะก็ตั้งจิตเอาไว้ว่าวันนี้จะลอดสามรอบค่ะ
อ่าฮะ ครับ ผมครบสามรอบแล้วฮะ แต่เดี๋ยวน้องพัดกับพี่มะปรางนะจะไปลอด อีกสองรอบครับ
ถัดจากพระอุโบสถหลังเก่านะครับผมจะพามาชมพระอุโบสถหลังใหม่ปัจจุบันนะครับใช้เป็นที่ประกอบศาสนพิธีต่างๆได้จัดสร้างโดยเงินพระราชทานบางส่วนจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าและเงินที่พุทธศาสนิกชนร่วมบริจาค โดยมีการวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งใช้เวลานานกว่าจะก่อสร้างสำเร็จและผูกพัทธสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ใช้ประกอบศาสนพิธีจนถึงปัจจุบันครับ
ครับคุณผู้ชมครับมาในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นศาลาการประเรียนที่เป็นไม้นะครับที่วัดและชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นเวลามีงานบุญญาติโยมก็จะมาใช้สถานที่แห่งนี้ในการทำบุญนะครับรวมถึงก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกุฏิของพระอยู่ด้านนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนในพื้นที่ของวัดไทรย้อยมีกุฏิไม้ครับซึ่งนอกจากจะเป็นที่พักของพระสงฆ์แล้วยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปตาเพชรทรงอู่ทองอายุกว่าร้อยปีนะครับมีความสวยงามซึ่งเดิมเป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์ไม้สักหลังเก่าแต่ปัจจุบันอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ด้านบนกุฏิเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลรักษาปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนที่เคารพศรัทธาแวะเวียนมาเคารพสักการะอยู่ตลอดเวลาครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสนั่นก็คือสะพานปลาที่ทอดยาวลงไปในทะเลบริเวณด้านหน้าของโบสถ์ไม้สักเก่าหลังนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวมักแวะเวียนมาเที่ยวชมสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงท้องถิ่นซึ่งสะพานปลาที่เห็นอยู่นี้จะมีเรือประมงจำนวนมากแวะเวียนมาจอดเทียบท่าเพื่อนำสัตว์ทะเลที่จับได้มาส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารอรับซื้อซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถมาเลือกซื้ออาหารทะเลจากจุดนี้ได้เช่นกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือโบสถ์หลังนี้นะครับก็ตั้งอยู่กับริมทะเลริมชายหาดนี่เลยฮะก็เดินมาให้เห็นนะครับว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับก็สามารถเดินมาได้แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่จอดของเรือประมงเป็นกลุ่มเรือประมง บางไทรย้อยนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีชาวประมงมากมายรวมถึงมีเรือประมงที่อยู่ตรงท่าที่จอดเรือตรงนี้มากมายเดี๋ยวไปเดินสำรวจกันสักนิดหนึ่งครับ ครับจะเห็นว่าเป็นเรือประมง มากมายเลยนะครับที่ลอยรำอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็จะเห็นทิวทัศน์ที่มีความสวยงามในขณะนี้ที่เรามาจะเห็นความสวยงามของสีของทะเลท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เห็นเป็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้เป็นจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เป็นชายหาดที่มีความสวยงามขึ้นชื่ออยู่แล้ว เป็นโค้งน้ำที่มีความสวยงามมากๆเลยนะก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเวลามาเที่ยวที่นี่ก็แวะมาตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะฮะถ่ายรูปสวยๆครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆก็ดีนะห้าโมงหกโมงเย็นนะจะเห็นบรรยากาศที่สวยงามกว่านี้นะฮะนี่ก็ร้อนหน่อยแต่แสงสวยนะครับแต่ว่าถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยจะเห็นความงดงามของธรรมชาติอากาศดีๆลมเย็นๆก็แวะมาไหว้พระทำบุญแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปชมความงดงามของวัดไทรย้อยแห่งนี้แล้วช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังธรรมะกันบ้างครับ วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่องหนทางสู่ความร่ำรวยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
หลักการพอเพียงหรือการดำรงนั้น ในหลักพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้า ทรงวางหลักธรรมไว้ นะ เรียกว่าคิหิปฏิบัติ หัวข้อคือทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบันนั่นเอง พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน ให้มนุษย์นะรู้จัก ความพอเพียง นะยิ่งรอเก้าท่านก็ทฤษฎีการพอเพียงอยู่อย่างพอเพียงนั่นเองไม่ฟุ้งเฟ้อ ในหลักธรรมก็มีอะไรอ่ะทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ มีสี่ข้อใหญ่ๆหนึ่ง อุทานสัมปทา ถึงพร้อมในความขยันใช่ไหม คนเป็นมนุษย์ต้องมีความขยัน ไม่ขี้เกียจ ขยันอย่างเดียว พอขยันนั้นจะเกิดความมีเงินมีทองมาก ยิ่งเขตชะอำของเรานี้นะ ต่างจังหวัด มาอยู่กันเยอะคนอีสานใต้มาอยู่หมด เพราะว่าชะอำเป็นเมืองเศรษฐกิจ เขามีความขยันโยม ขยันทำมาหากินค้าขาย ต่างๆอยู่ได้ ฉะนั้น การจะเป็นคนรวยโยมต้องขยัน ใช่ไหม ตื่นก่อนไก่ เมื่อไก่ตีสี่มันตื่นแล้วอ่ะ คนนั้นก็ต้องตื่นก่อนแล้วทำ กับข้าวทำขนมต่างๆนะ คนที่จะรวยได้ต้องมีความขยันนะโยมนะขยันหมั่นเพียร แล้วเราก็จะได้เงินมาในที่สุด หลักการข้อที่สองเรียกว่าอารักขสัมปทา ถึงพร้อมในการรักษาทรัพย์ เช่นเราหาทรัพย์มาได้แล้วด้วยความยากลำบาก นะ ด้วยความอดทนกว่าจะได้มาร้อยเป็นร้อยเนี่ยลำบากมากทุกวันนี้ ค่าครองชีพสามร้อยไม่พอแล้ว นะมาได้เงินมาสามร้อยแล้วรู้จักเก็บ นะใช้น้อย ใช้สักร้อยหนึ่งเก็บไว้สักสองร้อยเนี่ย เนี่ย เรียกว่ามีวิธีการเก็บ เรียกว่าอารักขสัมปทา คือรักษาทรัพย์ นะให้มั่นคงนั่นเอง ข้อที่สาม กัลยาณมิตรตา การคบมิตรที่ดี พระพุทธเจ้าของเรานั้น นะ ทรงสอนให้คบ มิตรแท้ มันมีอยู่สองอย่าง มิตรแท้กับมิตรเทียม มิตรแท้คือ มิตรที่แนะนำประโยชน์ นะแนะนำประโยชน์ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์เช่นเพื่อนตกระกำลำบากเนี่ย มิตรสามารถจะ ร่วมสุขร่วมทุกข์ได้ นะ ไม่ชักชวนไปทางชิบหาย ไม่ชักชวนไปทางเล่นการพนันกินเหล้า นะกินเหล้าแล้วก็ดีไม่กินเหล้าอ่ะ ไม่ดีเลย นะนี่เรียกว่ามิตรแท้ ส่วนมิตรเทียมเรียกคนเทียมมิตร คนนี้มีหลายอย่างมีนิสัยไงมิตรปอกลอก ปอกลอกเพื่อจะหมดตัว นะ มิตรพาไปทางเล่นการพนัน มิตรพาไปทางเที่ยวกลางคืน เนี่ยเรียกว่ามิตรเทียมคือคนเทียมมิตรนั่นเอง ประการที่สี่สมชีวิตา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความพอเพียง คือเลี้ยงชีวิตด้วยชอบ นะไม่โกงเขามา ไม่ลักขโมย นะเรียก ไม่ฟุ้งเฟ้อ แล้วก็ไม่ทะเยอทะยาน อยู่ด้วยความพอเพียงนั่นเอง นะรู้จักเก็บ จักออม สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนซึ่งอยู่ในทิฏฐกรรมมิกัตถประโยชน์ คือในประโยชน์ปัจจุบันนั่นเอง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ นะคนไทยเราจะ ฟุ้งเฟ้อกัน นะ เห็นมีรถใหม่ๆป้ายแดงก็อยากจะได้มั่ง เกิดความอยากได้ นะไปผ่อนมา ต้องมาเสีย ค่าผ่อนรถ แข่งขันกัน เพื่อจะได้ สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ แต่หารู้ไหมว่านั้นเป็นเรียกว่า มันเป็นการที่ว่าเราใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนั่นเอง ฉะนั้นหลักการสี่อย่างที่ อาตมาภาพบรรยายนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบัน ถ้าใครทำได้แล้วจะเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ นะ ไม่ลำบาก นะจากรวย เพราะด้วยความขยัน รู้จักเก็บ คบคนดีเป็นมิตร เลี้ยงชีวิตด้วยความไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่สิ้นเปลือง เราก็ได้อยู่ได้อย่าง อยู่รอดปลอดภัย ด้วยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเอง ยิ่งปัจจุบันนี้โรคโควิดระบาดเนี่ยไปไหนก็ลำบากโยมโยมก็ไม่เข้าวัด นะบางวัดเนี่ยโยมจะต้องเรียอะไรค่าไฟ ค่าไฟค่าน้ำหลวงพ่อจะต้องประหยัดให้พระประหยัด ไปไหนก็ให้ปิดไฟตามห้อง นะพัดลมก็ ปิดไม่ใช้ใจไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยประหยัดกระแสไฟ พอเราไม่มีรายได้นะโยม ทุกวันนี้ก็บอกแล้วว่าอาศัยจากโบสถ์เก่าอะ พอเลี้ยงตัวได้ พระก็ไม่มีงาน นะ เพราะโยมไม่มีปัจจัยอะโยมก็ไม่สามารถที่จะนิมนต์พระ ไปทำบุญ ขึ้นบันใหม่หรือว่าทำบุญในเทศกาลต่างๆ ฉะนั้นทุกวันนี้ก็ ลำบาก โยมลำบากพระก็พลอยลำบากไปด้วย แต่ยังดีนะพระยังมีบาตร ที่พระเจ้าประทานไว้ให้ก็สามารถไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพได้ ก็อยู่อย่างพอเพียงโยมนะ การคบคนไม่ดีมันต้องทำให้เราเสียประโยชน์หลายอย่างโยม นะเพราะว่าคนไม่ดีนี่ มันมีหลายๆอย่าง เช่นคบคนที่ เล่นการพนัน คนเที่ยว คนดื่มสุรา พวกนี้เรียกว่าคนทางไม่ดีต่างๆ ให้เราเสียทรัพย์ เสียชื่อเสียง นะหลายๆอย่าง ซึ่งคนไม่ดีนั้นพุทธเจ้าก็วางหลักไว้แล้วเช่น มิตรปอกลอก มิตรชักชวนทางฉิบหายนะ พวกนี้เป็นคนไม่ดีหมด นะฉะนั้นคนไม่ดีก็คือคนไม่ดี ไม่เป็นแนวทางที่เราจะยึดถือได้เลย ทำให้เราเปลืองตัว เปลืองตังอีกต่างหาก นี่ก็เลยคนไม่ดี ตรงข้ามกับคนที่ดีนั้น แนะนำประโยชน์ นะมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์คือการเป็นมนุษย์นั้นจะต้องมีหลักธรรมะพุทธเจ้า พุทธเจ้าเราก็วาง นโยบายไว้หลายอย่างหลักธรรม ยิ่งคนเข้ามาเรียนมาบวชเรียนในวัดเนี่ยจะต้องมีหลักธรรมนี้ไปโยม เพราะพระจะมีการสอนก็เรียกว่ากิหิปฏิบัติ จะสอน ไปเรื่อง การรักษาทรัพย์ การขยัน การคบคนแบ่งแบ่งบ้านที่ไม่ควรคบคนน่าคบ และการรักดำรงตนของชีวิตเนี่ยทำยังไง คือจะสอนให้รู้แนวทาง เมื่อศึกขาลาเพศไปแล้ว ทิศที่ศึกไปก็จะมีคุณภาพ เป็นหลักธรรมหัวข้อง่ายๆเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบันที่จะได้รับนั่นเอง ในช่วงโควิดนี้ก็การดำรงตนให้ปลอดภัยก็ต้องมีความพอเพียงนะ คืออยู่กับบ้านเนี่ย นะไม่ไปนอกบ้าน ไม่ต้องกังวลใจว่ารัฐบาลจะไม่ ไปนั่งกินในร้านนะอยู่ในบ้านก็มีความสุขได้ทำอะไรกินกันในครอบครัว แต่ต้องใส่แมสอยู่ตลอดนะโยมนะต้องใส่แมสตลอด เราก็จะมีความสุขด้วยความพอเพียง ถ้าออกไปเที่ยวบ้านนอกบ้านได้เราก็เสียทรัพย์มาก นะเขารู้ว่าเดี๋ยวนี้อาหารการกินมันแพง ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยมาม่ายังมีประโยชน์เลยโยมเห็นไหมมาม่านี่มีประโยชน์มาก มีประโยชน์หลายอย่าง พอไม่กี่ตังก็พอเพียงแล้วเราก็อยู่ได้ฉะนั้นการดำรงชีวิตทุกวันปัจจุบันนี้ต้องมีความพอเพียงนะโยมนะ ต้องประหยัด รู้จักคิดนะก่อนจะทำอะไรก็รู้จักคิดมีสติ ไม่ฟุ้งเฟ้อ เราก็จะมีความสุข อยู่ในประเทศไทยอย่าง สุขสบายทั่วหน้ากันนั่นเองนะคือหลักธรรมง่ายๆนะ เราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย นะ วัสดุจากต่างประเทศนี่เรียกก็อยู่ได้ในเมืองไทยเรียกพอเพียงแล้วเช่นปั๊มน้ำมันนี่มาทุกวันนี้ดีเซลเนี่ยโซลาร์ดีเซลก็เกิดจาก ความพอเพียงของพระองค์ท่าน นะสามารถเอา ผลไม้ปาล์มผลไม้ปาล์มเนี่ยมาทำเป็น ดีเซลได้ นะเราไม่ต้องไป รอน้ำมันดีเซลจากต่างประเทศนี่เรียกว่าเรายึดหลักพอเพียงจาก พระองค์นั่นเอง นะฉะนั้นเราก็จะอยู่ได้อย่าง ปลอดภัย และยืนนานเรียกว่าความพอเพียงนั่นเอง ท้ายนี้นี่หลวงพ่อก็ขออวยพรให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงอย่าหวั่นไหว ในการดำรงตน ยึดหลักคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า นะรู้จักพอเพียง แนวทางในหลวงรัชกาลที่เก้า มีความขยัน ไม่ฟุ้งเฟ้อ นะขยันอย่างเดียว คบคนดีเป็นมิตร เลี้ยงชีวิตด้วยความชอบ ก็จะมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์จำนงสิ่งใดๆที่ประกอบด้วยกุศลขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงทุกประการเทอญเจริญพร
คุณผู้ชมครับ มนุษย์แทบทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วก็ล้วนอยากจะมีฐานะที่ร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ซึ่งการที่จะมีฐานะร่ำรวย ถ้าเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรในการที่จะทำมาหากิน และต้องรู้จักรักษาทรัพย์สินที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากด้วย นอกจากนั้นครับ เราก็ควรที่จะคบคนดี ก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราเลือกคบคนไม่ดี ก็จะนำพาเราไปสู่การเสียทรัพย์สินต่างๆที่เราหามาได้ และสุดท้ายการที่จะรักษาทรัพย์สินให้อยู่กับเราได้นาน ก็คือการรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองครับ อยากจะร่ำรวยต้องมีหลักปฏิบัติสี่ประการ คือต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ รู้จักรักษาทรัพย์ รู้จักคบมิตรที่ดี และรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียง